สัตว์ที่นี่ก็จะมีที่มาอยู่สองกรณีกรณีแรกคือสัตว์ป่าของกลางคือพวกลักลอบเลี้ยงนะครับโดยผิดกฎหมายนะครับและสัตว์อีกกลุ่มหนึ่งก็คือสัตว์แก้ไขปัญหาอย่างเช่นลิงเนี่ยออกไปสร้างความรบกวนให้กับชาวบ้านก็ได้ถูกจับเข้ามาไว้ที่นี่
นี่เราก็จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่เขาก็จะเอาอาหารเนี่ยเข้าไปให้ในกรงนี้กรงแรก
เขาก็เป็นหนึ่งลมหายใจเหมือนกันที่ต้องการที่จะยืนอยู่บนโลกใบนี้
สวัสดีค่ะ คนมันพันอาสาวันนี้นะคะ จะพาทุกคนเนี่ยไปพบกับภารกิจพิเศษที่วันนี้จะไปอาสาแต่ว่าไม่ได้อาสาช่วยคนจะเป็นการอาสาช่วยน้องสัตว์ป่าค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ จุดนัดพบแรกของเราก็คือที่นี่เลย ตลาดสี่มุมเมืองค่ะ นี่พี่วีระนะคะ
ครับ
เป็นผู้จัดการตลาดสี่มุมเมืองแห่งนี้นะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ด้านหลังนี้ก็คือของที่เตรียมไว้ที่จะไปร่วมบริจาคกับเราใช่ไหมคะอันนี้เอามาจากไหนยังไงบ้างคะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ จริงๆตลาดเราน่ะมันมีวัตถุดิบหลายประเภทอยู่แล้ว อย่างเช่นสับปะรดที่วันนี้ที่เรารวบรวมมาเนาะสี่ห้าเข่งเศษใบผัก
โอ้ห้าเข่ง
แล้วก็แตงโมนะครับจริงตารางตลาดเราเนี่ยได้รวบรวมวัตถุดิบพวกนี้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ถ้ามีหน่วยงานไหนต้องการนำไปใช้ประโยชน์ อย่างเช่นเนี่ยอย่างหน่วยงานคนมันพันอาสาเข้ามาติดต่อเรา
ค่ะ
ก็จะนำไปใช้ประโยชน์โดยการนำไปให้สัตว์ แล้วก็เออก็ก็ดีเราก็มีความรู้สึกดีนะฮะ
ในช่วงสถานการณ์แบบนี้คือไม่ใช่แค่คนที่จะแย่คือสัตว์เองก็แย่ด้วยต้องขอขอบพระคุณแทนสัตว์ป่าน้องๆสัตว์ป่าที่รออยู่ด้วยนะคะโอเคตอนนี้เราเริ่มขนกันได้เลยนะคะตอนนี้นะคะก็ยกของลงเรียบร้อยแล้วไอ้ตอนขึ้นมาเนี่ยตอนแรกดูเหมือนแบบกก็เยอะระดับหนึ่งนะแต่พอยกลงทำไมรู้สึกอุ้ยเยอะจังนะคะหัวหน้าสวัสดีค่ะ
ใช่ ใช่ครับ แย่ ครับ ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หัวหน้าทวีปนะคะเป็นหัวหน้าที่ดูแลที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่งนครนายกแห่งนี้ใช่ไหมคะวันนี้เป็นตัวแทนของคนมันพนาสาแล้วก็เป็นแฟนๆรายการ
ครับครับ ครับ ครับ
รวมถึงตลาดสี่มุมเมืองแล้วก็ร้านผลไม้อลิสาที่เขานำแบบว่าเป็นพืชผักหรือว่าอาหารที่น่าจะมาช่วยเหลือสัตว์ป่าที่นี่ได้
ครับ ครับ
แล้วที่มีพี่ๆจิตอาสามาช่วยอย่างเงี้ยปกติมันมีอยู่แล้วป่ะคะ
ปกติในช่วงที่ยังไม่มีโควิดเข้ามานะฮะก็จะมีเข้ามาทุกอาทิตย์ฮะพอช่วงโควิดมานี่เราก็ปิดศูนย์ช่วยเหลือนะครับไม่ให้คนทั่วไปเข้ามาเยี่ยมชมแต่สามารถที่จะบริจาคของได้สัตว์ที่นี่ก็จะมีที่มาอยู่สองกรณีกรณีแรกคือสัตว์ป่าของกลางคือพวกลักลอบเลี้ยงนะครับโดยผิดกฎหมายนะครับและสัตว์อีกกลุ่มหนึ่งก็คือสัตว์แก้ไขปัญหาอย่างเช่นลิงเนี่ยออกไปสร้างความรบกวนให้กับชาวบ้านก็ได้ถูกจับเข้ามาไว้ที่นี่
เกิดว่าคนไหนอะสนใจเขาอยากที่จะแบบมาร่วมสนับสนุนหรือร่วมบริจาคอย่างเงี้ยค่ะเขาสามารถติดต่อได้ที่ไหนอะคะหัวหน้า
ครับ ติดต่อมาที่ศูนย์ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่งนครนายกนะครับ
ค่ะ
เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า หก สอง เก้า สอง ห้านะครับ
ค่ะ
สามารถที่จะซื้อพวกผักผลไม้ข้าวของข้าวสารอะไรเงี้ยมามามาได้ตลอดเวลานะครับครับ
อืม ตอนนี้ของพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะจัดข้าวของแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาของอ่าเอาอาหารเนี่ยไปให้น้องๆกัน
ครับ
อีกหนึ่งสิ่งที่เราจะต้องทำเมื่อมาถึงที่นี่ก็คือการเอาอาหารเนี่ยมาให้น้องๆสัตว์นะคะที่แรกก็จะเป็นเจ้าลิงค่ะที่รอเราอยู่นะคะ นี่เราก็จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีการใส่ถุงมือยางเดี๋ยวเขาก็จะเอาอาหารเนี่ย เข้าไปให้ในกรงนี้กรงแรกที่เราจะเห็นว่าไม่มีน้องลิงอยู่
นี้ในฐานะของประธานชมรมคนรักสัตว์ป่านะฮะเป็นผู้หนึ่งในที่ก่อตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาเนี่ยก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับดีใจดีใจจริงที่วันนี้มีคนเข้ามาช่วยมีคนที่เล็งเห็นความสำคัญของชีวิตสัตว์ป่าเป็นสัตว์ที่เราเรียกว่าสัตว์ในกรงไม่ได้อยู่ด้วยความอยากอยู่ที่เลยฮะเป็นความที่ด้วยโดยหลายๆกรณีที่เราทราบเนี่ยเมื่อได้กลุ่มอย่างคนมันพันอาสาจิตอาสาทั่วประเทศมาช่วยรักษาประมาณนี้เป็นสะพานบุญก็ทำให้สัตว์เหล่านี้นะฮะมีลมหายใจที่จะอยู่ตรงนี้กับเราต่อไปเหมือนเราครับเขาก็เป็นหนึ่งลมหายใจเหมือนกันที่ต้องการที่จะยืนอยู่บนโลกใบนี้ เพราะนั้นก็เลยอยากวิงวอนทุกคนว่านะฮะหยุดที่จะ ค้าสัตว์ป่านะหยุดที่จะเลี้ยงนำสัตว์ป่าที่มีพรบมีกฎหมายคุ้มครองเนี่ยนำไปเลี้ยงเป็นสิทธิส่วนตัวนะเราหยุดได้แล้วครับที่จะเป็นผู้สนับสนุนทางอ้อมก็คือการกินสัตว์ป่าเนี่ยนักล่าสัตว์ป่าอะไรพวกนี้ก็จะถูกตัดตอนลงนะเพราะฉะนั้นอยากวิงวอนทุกคนให้ดูแลช่วยดูแลสัตว์ป่าเหล่านี้นะครับให้เขากลับอยู่ในธรรมชาติของเขาโดยโดยสมบูรณ์ของเขาตามรูปแบบของธรรมชาติทั่วไปนะครับ